คุณเคยเห็นอะไรที่บินได้ทั้งแบบเฮลิคอปเตอร์และแบบเครื่องบินไหม นี่ไม่ใช่ภาพยนตร์ไซไฟ นี่คือความจริงของปี สองพันยี่สิบหก กับ MV ยี่สิบสอง บี Osprey เครื่องบิน Tiltrotor ที่มาแรงสุดในกองทัพโลกและล่าสุด มันมาถึงประเทศไทยแล้ว ทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ ใช้งานยังไง และราคาที่คุณจะต้องอึ้ง ไปดูกันเลยครับกับ Auto Carcrafted ช่องที่รวมทุกอย่างเกี่ยวกับโลกแห่งยานยนต์และอากาศยานที่คุณห้ามพลาด MV ยี่สิบสอง บี ปี สองพันยี่สิบหก หรือที่เรียกว่า Osprey คือหนึ่งในนวัตกรรมเครื่องบินที่มีความล้ำสมัยที่สุดในโลก ด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างใบพัดแนวตั้งแบบเฮลิคอปเตอร์ และการบินเร็วในระดับเครื่องบินเจ็ต เครื่องนี้ไม่ใช่แค่เร็วแต่ยังบินขึ้นลงแนวตั้งได้เหมือนเฮลิคอปเตอร์อีกด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่ามันสามารถลงจอดได้ในพื้นที่จำกัด และพร้อมใช้งานทันทีโดยไม่ต้องมีรันเวย์ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ MV ยี่สิบสอง บี ได้รับการอัปเกรดจากเวอร์ชั่นก่อนหน้าให้มีความเร็วที่มากขึ้น ระบบความปลอดภัยที่เหนือชั้นและยังสามารถพกพาอาวุธรวมถึงทหารได้ถึง ยี่สิบสี่ นาย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องที่ทุกประเทศอยากมีไว้ในกองทัพ แล้วทำไมถึงเกี่ยวข้องกับประเทศไทย ปี สองพันยี่สิบหก กองทัพไทยได้มีโครงการพิเศษในการเสริมกำลังทางอากาศเพื่อการช่วยเหลือบรรเทาสาธารณภัย และปฏิบัติการพิเศษในพื้นที่ห่างไกล ซึ่ง MV ยี่สิบสอง บี คือคำตอบที่ตรงเป้าหมายที่สุดด้วยความสามารถในการลงจอดในพื้นที่แคบๆ เช่นภูเขาป่าหรือเกาะเล็กๆ ทำให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือขนส่งยุทธปัจจัยไปยังแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านเทคโนโลยีภายใน สองพันยี่สิบหก MV ยี่สิบสอง บี ถูกติดตั้งระบบเรดาร์ความละเอียดสูงแบบ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมระบบอินฟราเรดและ Night Vision ที่นักบินสามารถใช้งานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีฝนตกหนักหรือหมอกหนา นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารดาวเทียมล้ำยุคที่เชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ และถ้าคุณคิดว่ามันเหมือนเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป คุณคิดผิดครับ MV ยี่สิบสอง บี มีความเร็วสูงสุดถึง ห้าร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมากกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปเกือบ สอง เท่า รัศมีการบินที่ไกลถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้ขยายระยะปฏิบัติการได้อีกหลายพันกิโลเมตร ระบบการบินถูกควบคุมด้วย Fly by Wire เต็มรูปแบบพร้อม Autopilot ที่ล้ำหน้าทั้งหมดถูกสร้างมาเพื่อให้สามารถทำงานในภารกิจที่ยากลำบากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการลำเลียงในเขตสงคราม ช่วยเหลือผู้ประสบภัย หรือปฏิบัติการพิเศษกลางทะเล แล้วราคาเท่าไหร่ ในปี สองพันยี่สิบหก ราคาต่อหนึ่งลำของ MV ยี่สิบสอง บี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ สามจุดแปด พันล้านบาทไทยต่อลำ ใช่ครับฟังไม่ผิด สามจุดแปด พันล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่เครื่องนี้ทำได้ ถือว่าคุ้มค่าทุกบาท ปัจจุบันมีรายงานว่าไทยอาจสนใจซื้อในจำนวนจำกัดสำหรับภารกิจพิเศษของกองทัพบกและทัพเรือ ซึ่งจะเข้ามาเสริมความสามารถให้กับหน่วยปฏิบัติการรวดเร็ว เช่นหน่วยซีลและหน่วยบินรับส่งพิเศษ เสียงของใบพัดแบบ Tiltrotor ที่หมุนไปพร้อมๆ กับการบินแนวนอนกลายเป็น sound ที่น่าหลงใหลสำหรับใครหลายคนทั่วโลก MV ยี่สิบสอง บี ยังได้รับความนิยมจากสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นและอังกฤษในฐานะเครื่องบินปฏิบัติการหลัก และตอนนี้ประเทศไทยอาจจะเป็นอีกหนึ่งประเทศในเอเชียที่ได้ใช้งานเจ้าสิ่งนี้ คุณอาจจะถามว่าแล้วมันปลอดภัยไหม คำตอบคือใช่ MV ยี่สิบสอง บี มีระบบป้องกันภัยทางอากาศ ระบบหลบหลีกจรวด และระบบควบคุมไฟไหม้แบบอัตโนมัติ ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอากาศยานที่ปลอดภัยที่สุดในกองทัพโลก สรุปเลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหายานบินที่รวมเอาความสามารถของเฮลิคอปเตอร์กับความเร็วของเครื่องบินเข้าด้วยกัน MV ยี่สิบสอง บี ปี สองพันยี่สิบหก คือที่สุดของที่สุด และถ้ามันเข้ามาในกองทัพไทยเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของยุทธศาสตร์ทางอากาศในทันที อย่าลืมกดติดตาม Auto Carcrafted เพื่อไม่พลาดการรีวิวเครื่องบินล้ำยุคแบบนี้อีกต่อไป แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ MV ยี่สิบสอง บี คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ